สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้มาหาเลาะเบิ่งห้วยนะครับผม มาเบิ่งปลานิลนะครับผม เดี๋ยวมาคัดไซส์ปลานิลนะครับ อยู่แถวห้วยนี้นะครับผม เห็นมันขึ้นตอดผักบุ้งนะครับ ไซส์ก็สิบ่ใหญ่นะครับผม ก็สิพอทอดพอปิ้งดีๆ นี่นะครับผมพี่น้อง นี่นะครับ กะตอดผักบุ้งนะครับผม มีแหบแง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 บอยู่นะครับ <laughs> แหบแงบ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมว่าจะมีบ่นะครับมื้อนี้นะครับผม มากับนี่นะครับ กำคอลองนิ้วนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับผมว่าจะมีแต้มบ่นะครับผม ไปกันเลยครับ เดี๋ยวมาขึ้นต้นนี้ลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวพ้อกันข้างบนเลยนะครับผม พุ้นนะครับตัวหนึ่ง โอ้ ติดเจ็บ โดนบ่ล่ะ อุ้ย โดน โดน นี่โดนบ่ นี่ดังปัดเบิด โดนครับ โอ้ย พ่อลูกสองมามันไปแล้ว โอ้ ของบุ้งแล้ว ใส่ดีเด้ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ เข้าตา หายห่วง ใส่ดี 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 นี่นะครับ เดี๋ยวติดตามต่อนะครับผม สุดยอดครับ โอ้ ติดเทป โดน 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 ปลาล่อง ยังบ่ล่ะ โอ้ ยังอยู่พี่น้อง นั่งรอเรื่อยๆ นะครับผม ค่อยล่องมาล่องมา จะใส่จะพอดีนะครับ อีตัวนี้เข้าหัวเลย ใส่ทอดคือเก่านะครับ ซุ้มใหญ่ก็เห็นอยู่นะครับผมมาอยู่ เดี๋ยว เป็นแบบระแวงนะครับมาเบิ่งแล้วก็กลับไปมาเบิ่งแล้วก็กลับไปนะครับเดี๋ยวรอเบิ่งมันสิผ่านบ่นะครับ ก็สิค่อยยับลงไปเรื่อยๆนะครับผม คาที่ นานๆมาที นานๆมาทีดีกว่าไม่มา ไม่มาแล้วปัญหาจะมี ปัญหาคือปวดขาครับ ปวดขาพี่น้อง ตัวนี้ก็ใส่งามนะครับ นานๆมาที สุดยอดครับเดี๋ยวรอต่อไปครับผม โดน เมื่อกี้สร้างโทรมาพี่น้อง ว่ารถเลี้ยวๆนะครับผมโอ้ รถคูโบต้าไปซ่อมนะครับรถไถ ปลาล่องมา4 โตนะครับผม มีแต่ใส่ใหญ่ๆนะครับ เลยบ่ได้ยิงนะพี่น้อง ช่วง ถ้ามีโทรศัพท์เขานี่ปลานี่ชอบอีหลีนะครับผม ปลา ชอบเข้า ช่วงนั้นเลยนะครับ เสียดายครับ แต่ว่าอันนี้ก็นั่งรอก็มาอยู่นะครับ นี่ครับใส่นี่ก็ถือว่างามอยู่นะครับ พี่น้อง ลองยิงเบิ่งถือกู ถือบัวแล้วพี่น้อง อุ้ย โดนมั้งวะอุ้ยโดน โดนครับโดน ยิงหลอด งามไหม จะเข้าหัวนะครับ เอ้ย อย่าว่า มา ขึ้นมาอย่าค่ะ ห้ามคล้อง ไกลแล้ว โอ้โหหันหัวมา เข้าหัวเต็มๆนี่นะครับ นิดเดียวนะครับได้แค่หนังนะครับ แต่ว่าอยู่ลึก อุ้ยโดน นี่ ลึกๆ ถือเสยพี่น้อง โอ้ ใส่ดีใส่ดี โอ้ ย่านปลาขาดเด้บัดนี้ ติดนิลท้องซ้ำ เอาดีกว่า โอ้ ใส่ดี ใส่นี้ใส่ดี ใส่งาม ลึกนะครับผม แต่ว่ากระโดนก็เกือบรอดนะครับพี่น้อง เหลือนิดเดียวนี่ จัดไปครับ มันๆ ก็เน้นย่างหาน้ำฝั่งนะครับผม เบิ่งผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งขยับ ก็แสดงว่ามีตัวนี่นะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับผม หาตามร่องตามฝั่งนะครับ อาศัยเบิ่งผักบุ้งนะครับ เพราะว่าปลาช่วงแล้งๆ นี่กำลังขึ้นกินตะไคร่น้ำนะครับผม เดี๋ยวค่อยเก็บปลากันนะครับผม เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับผม เบ็ดเบิดพอดีพี่น้อง นี่นะครับ เกือบข้าม ขนาดเพื่อคักๆ นะครับ น้ำมันใสนะครับผม เดี๋ยวตามลุ้นกันต่อนะครับผม เงียนปลาอยู่ <laughs> โดน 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 นึกว่าบ่แม่นปลาอีกแล้ว ของงามจังซี่เนาะ แต่ว่าปลากลางตัว ได้เรื่อง นี่นะครับ ใส่ ถือว่าสวยอยู่นะครับ โดน อาจจะโดนนะครับ คาที่ คาที่เลย นี่นะครับ เข้าหัวเลย คาที่ นะโดนแล้ว โดนแล้วบาดนี้ โดนแล้วบาดนี้ โอ้ นะครับ ยิงอยู่ต้นพุ้น หนีจากต้นนี้ไปขึ้นต้นพุ้น เอาได้โตบ่เนาะ ของหยังมา ของหยังบาดนี้ โอ้ ใส่ดีตัวละ ของผักบุ้ง เลยบ่ได้ภาพให้พี่น้องเบิ่งครับ บ่เป็นหยังนะครับผม ว่าแต่ได้แต้ม นี่ครับ โอ้ ตัวใหญ่ลอยอยู่นี่นะครับพี่น้อง ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวกระบอกขึ้นมาเราบ่เห็นเลย อันนี้เป็นตัวไซส์กลางๆ นะครับ โอ้ ตัวนี้ใหญ่อีหลี ไซส์เกือบๆ โลหรือโลพุ้นบ่ เอ้ย อันนี้ไซส์กลางนะครับ นี่นะครับ ปลาขมๆ จักหน่อย กลับฮอดบ้านพอดีนะครับผม กะเวลา 6 โมงนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งแต้มมื้อนี้นะครับผม นี่นะครับ แต้มปลารวมมื้อนี้นะครับ ปลานิล ปลานิลลำห้วยนะครับผม กับช่วงนี้ก็บ่ทันได้ขึ้นตัวใหญ่ปานใดนะครับผม เดี๋ยวรออีกสักพักนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับผม ก็ลาพี่น้องเลยนะครับผม กับปลานิลห้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ออกหมายอีกก็จะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับผม ว่าไปยิงปลาหยังนะครับผม ช่วงนี้ปลากายก็ขึ้นยากๆ นะครับ เดี๋ยวให้ฝนตกก่อน แล้วๆ ก่อน จึงไปลุยกันนะครับผม คลิปนี้เอาปลานิลไปซะก่อนนะครับผม สำหรับคลิปหน้าจั่งใดก็ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดติดตามไว้นะครับผม คลิปนี้พ่อลูกสองไปแล้วครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ